ไปดูเกาหลีใต้ตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันจนส่งผลกระทบต่อเตียงที่รับรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ต้องมีคำสั่งกันอย่างเข้มงวดและเด็ดขาดเลยนะคะว่าให้เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์รีบเข้ามาทำงานประจำการกันแบบ 100% ให้มากยิ่งขึ้นโดยผู้อำนวยการทั่วไปฝ่ายนโยบายสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขของเกาหลีใต้นายยุนแตโฮเปิดเผยค่ะว่าพื้นที่เขตกรุงโซลตอนนี้มีเตียงผู้ป่วยเหลือประมาณ 15 เตียงสำหรับผู้ป่วยหนักการกลับมาระบาดในครั้งนี้ทำให้กรุงโซลมีเตียงเหลือสำหรับผู้ป่วยหนักประมาณร้อยละ 4.5 เท่านั้นค่ะก็เป็นตัวเลขที่ลดลงจากเดิมร้อยละ 22 เมื่อเทียบกันกับสัปดาห์ก่อนแล้วถ้าเกิดรวมทั้งประเทศปรากฏว่าเกาหลีใต้เขาเหลือเตียงสำหรับผู้ป่วยโควิด -19 ประมาณร้อยละ 24 เมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วที่เหลือประมาณร้อยละ 37 นะคะเกาหลีใต้นี่ก็ดำเนินมาตรการควบคุมร้านอาหารในกรุงโซลเข้มงวดมากยิ่งขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขามีการออกประกาศห้ามรับประทานอาหารที่ภัตตาคารผับและร้านเบเกอรี่ในเขตกรุงโซลหลังเวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะในขณะที่ร้านกาแฟก็ถูกระบุว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงจะให้ลูกค้าซื้อกลับไปได้รวมถึงมีบริการส่งถึงบ้านขณะที่โบสถ์ไนท์คลับโรงยิมและโรงเรียนส่วนใหญ่ในเขตกรุงโซลก็ปิดทำการแล้วแถมยังมีการบังคับให้สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะด้วยค่ะ